สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้มาฟังเรื่องราวชวนขนหัวลุกที่รับรองว่าจะทำให้คุณเนี่ยสยองจนนอนไม่หลับเลยล่ะครับวันนี้คุณแดนจะมาเล่าประสบการณ์สุดลี้ลับที่เกิดขึ้นข้างเถียงนาให้เราฟังครับ
สวัสดีครับพี่จอร์ด
สวัสดีครับคุณแดนนี่ผมแค่เห็นชื่อเรื่องที่ส่งเข้ามานะแค่นี้ผมก็หลอนแล้วนะเรื่องใครอยู่ตรงนั้นมันเป็นยังไงแล้วเขาคนนั้นเนี่ยเป็นใครเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ผมเริ่มได้เลยนะพี่
ได้เลยฮะ
ก็เรื่องมันเกิดขึ้นประมาณ3 ปีก่อนครับก็
3 ปีก่อน
มันมีอยู่วันหนึ่งครับพี่ ช่วงต้นฤดูกาลเก็บเกี่ยวครับ
ครับ
พอดีผมรับเหมางานเกี่ยวข้าวค่อนข้างเยอะ มันก็มีนาอยู่ที่หนึ่งครับพี่เป็นที่ที่ใครๆเนี่ยเขาก็ร่ำลือกันว่าเฮี้ยนมากเฮี้ยนจัดจนไม่มีใครกล้ารับงานนี้เลยพี่แต่ผมก็คิดว่ามันก็งานงานหนึ่งอะพี่ก็
อืม อา
ไม่ได้คิดอะไรมากมายอะครับด้วยความอยากได้เงินนะพี่
ครับ
ผมก็เลยตอบตกลงรับงานนี้มา แล้วไอ้คืนที่ผมออกไปเกี่ยวข้าวเนี่ยพี่มันก็ดึกมากแล้วพี่
อืม
ท้องฟ้าแบบมืดสนิทเลยนะพี่
อืม
มีแต่ไฟหน้ารถเกี่ยวผมนี่แหละครับที่แบบสว่างอยู่ในทุ่งนาตอนนั้นผมมองอะไรก็แทบไม่เห็นเลยพี่ได้ยินแต่ก็แค่แบบเสียงลมพัดตลอดทาง
อืม โอ้โฮแล้วคุณกล้ารับงานนี้ได้ไงอะครับเพราะว่าแค่ฟังบรรยากาศเนี่ยผมก็มันวังเวงแล้วนะ
พอดีจะแต่งงานนะพี่ก็แบบเก็บเงินนะครับ
อ๋ออาๆๆ
งานเล็กงานใหญ่ผมก็รับหมดอะพี่
อืมๆๆ
ผมจำได้ว่าคืนนั้นเนี่ยมันเงียบจนผิดปกติเลยครับ
ครับ
ก็ได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเองอะพี่แล้วพอแบบผมขับรถเกี่ยวไปสักพักอะพี่
ครับ
มันก็เริ่มแบบได้ยินเสียงดังมาจากช่วงล่างของรถอะพี่
เฮ้ย
คือตอนนั้นนะพี่ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรอย่างอื่นเลยอะพี่
ครับ
นอกจากแบบเสียงแครกๆอะพี่ที่มันดังก้องอยู่ในหูผมซ้ำๆอะ
อ๋อ
ผมว่าผมฟังไปเรื่อยๆผมก็เริ่มหลอนแล้วพี่
เออๆ
แบบเสียงมันแบบประหลาดมาก
อา
เป็นเสียงที่ผมแบบไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยพี่
อือๆๆๆ
ตอนนั้นผมรู้สึกวังเวงบอกไม่ถูกแล้วพี่
เออแล้วคุณแดนทำไงต่ออะครับทีเนี้ย
เอาจริงๆผมก็พยายามข่มความกลัวของผมนะพี่แล้วก็พยายามขับต่อไปอะพี่
อืม ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าแบบเหมือนมีใครบางคนนะพี่กำลังจ้องมองมาจากความมืดอะไรเงี้ยแล้วแบบระหว่างทางพี่ไอเสียงอันนั้นอะมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆเลยพี่
อา
เหมือนมีคนขูดเหล็กอยู่ใต้รถผมอะจนผมอะทนไม่ไหวแล้วล่ะพี่สองข้างทางมันแบบมืดไปหมดเลยอะแต่ก็
อือๆๆๆ
มันก็ยังพอมองเห็นเป็นภาพลางๆอยู่อะพี่
อาครับ
ผมเห็นว่าแบบ มันมีเถียงนาร้างอยู่ใกล้ๆผมด้วยนะพี่
อืม
ผมก็เลย อะจอดรถเลยแล้วกันเพื่อไปหาที่มาเนี่ยพี่ว่ามันมาจากไหนกันแน่ไอ้เสียงเนี่ย
โอ้โฮถ้าเป็นผมนะ ผมไม่ลงจากรถอะสภาพนั้นผมยอมขับต่อไปดีกว่าคุณแดน
<chuckles> พี่ผมเข้าใจพี่แต่แบบจริงๆมันก็กล้าๆกลัวๆแหละพี่แต่มันก็ยังอยากรู้ว่ามันคือเสียงอะไรอะพี่
อืม ครับ
แล้วพอผมลงไปจากรถใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มใกล้กับเถียงนาที่ผมจอดรถเกี่ยวไว้พี่
อืม อืม
เอาจริงๆมองเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนกับคนนั่งกอดเข่าอยู่ตรงนั้นน่ะพี่
โอ้โฮกอดเข่าเลยเหรอโอ้โฮ ขนลุกเลยอะแล้วคุณแดนเข้าไปดูใกล้ๆไหมครับว่าที่นั่งตรงนั้นเนี่ยเป็นใครครับ
ไปสิพี่มาถึงขนาดนี้แล้ว
เออ
ผมก็ค่อยๆย่องเข้าไปพี่เอาจริงก็กลัวมากนะพี่แต่แบบพอเข้าไปใกล้ๆอ่ะจริงๆถึงได้เห็นว่ามันเป็นจอมปลวกพี่
อืม อ้าว
มันไม่ใช่คน
อา
แล้วอยู่ๆแบบผมก็ได้ยินเสียง คล้ายกับเสียงฝีเท้าของใครบางคนเนี่ยพี่เดินอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย
โอ้
แต่หันไปจริงๆก็ไม่เจออะไรนะพี่
อืมๆๆ
แล้วอยู่ๆกิ่งไม้มันหักลงมาเฉยเลยอ่ะโหพี่ผมกลัวจนหัวใจจะวายเอา
โอ้โฮโคตรน่ากลัวเลยอะแล้วคุณแดนทำไงต่อครับทีนี้
ตอนนั้นมันไม่คิดอะไรแล้วพี่มันคิดอะไรไม่ออกแล้วแหละขามันก็ก้าวไปเองอะพี่
เออ ครับ
มันก็สับวิ่งขึ้นรถเกี่ยวเลยพี่แล้วก็ขับกลับบ้านเลยไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้าวเครื่องอะไรแล้วพี่
เออ อืม
จริงๆที่น่ากลัวคือผมยังได้ยินเสียงหลอนนะอยู่ในหูตลอดเวลาเลยพี่
โอ้โฮ
มันแบบโหพี่อึดอัดมากอะแต่มันก็ไม่รู้ทำไงพี่ก็เลยแบบขับรถไปนั่งสวดมนต์ไปแล้วกันเอาจนถึงบ้านนั่นแหละพี่
โอ้โฮ โอ้โฮหลอนเกินแล้วตกลงรู้ไหมครับว่าไอ้เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันคืออะไรครับ
เอาจริงๆนะพี่ผมนึกเท่าไหร่มันก็นึกไม่ออกอะพี่ว่าเสียงมาจากไหน
อืม
วันรุ่งขึ้นครับพี่
อืม
ผมก็เลยเอารถเนี่ยไปให้ช่างเขาดูครับพี่
เออๆ
ช่างเขาก็ถามผมมาว่าแบบเนี่ยรถเนี่ยไปทำอะไรมา
เออ
ชิ้นส่วนลูกปืนในลูกกลิ้งเนี่ยพี่มันแตกละเอียดหมดเลยพี่
อืม
แบบเหมือนโดนอะไรทุบมาเงี้ยพี่
โอ้โฮเละอย่างงั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับพี่แล้วเขาก็บอกอีกว่าเนี่ยน้องกล้ามากเลยนะเนี่ยที่ออกไปกลางทุ่งนาตอนดึกเนี่ยพี่เขาบอกว่าแถวเนี้ยเนี่ยไม่ค่อยมีใครกล้ามาเกี่ยวข้าวกันหรอกตอนกลางคืนนะพี่
อืม โอ้
แบบว่าเพราะมันแบบเคยมีคนในหมู่บ้านออกมาเกี่ยวข้าวตอนกลางคืนมาก่อนก็ได้ยินเสียงประมาณนี้เลยพี่แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไร
อา อืม อืม
เนี่ยพี่เล่นเราจับไข้หัวโกรนไปตามๆกันเลยพี่
อืม โอ้โฮอย่างโหดอะ
ช่างเขาก็บอกผมว่าไอ้เสียงแคร่ๆที่ผมได้ยินตอนขับรถเนี่ยพี่
อืม
มันคือเสียงลูกปืนที่มันแตกอยู่ข้างในลูกกลิ้งนั่นแหละครับ
อ๋อ
ก็โหพี่ผมอะเผลอไปใช้อะไหล่ผีพี่
อา
ใครมันจะไปรู้นะพี่ว่ามันจะพังง่ายขนาดนั้นน่ะ
เออ
ก็ช่างบอกว่าถ้าคืนนั้นน่ะผมฝืนขับต่อไปนะพี่ ตีนตะขาบอะอาจจะขาดพี่
อืม
ถึงขั้นรถพังได้เลยอะ
โอ้โฮ
โอ้นี่ผมได้ยินแล้วยังเสียวอยู่เลยพี่
โอ้โฮก็ถือว่าคุณแดนเนี่ยโชคดีมากๆนะครับ
ใช่ครับพี่ผมก็แบบรีบไปยืมรถญาติมารับงานต่อก่อนนะพี่เพราะแบบก็มันไม่อยากเสียงานนะพี่เนาะ
เออ
แต่พี่รู้ไหมครับ
ครับ
วันรุ่งขึ้นเนี่ยผมไม่เจออะไรมา
อะไรครับ
จอมปลวกข้างเถียงนาที่ผมเห็นนะพี่
อืม
มันหายไปละ
เฮ้ย มันหายไปได้ยังไงอะครับ
โหพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยพี่แค่คิดถึงเรื่องตอนนั้นเนี่ยผมยังขนลุกอยู่เลยพี่
เออ เออ
เรื่องนี้จริงๆก็คงหลอนผมไปอีกนานนะพี่
อืม
แต่มันก็ผ่านไปนานแล้วนะพี่
ครับ
หลายปีแล้วแหละจริงๆแล้วตอนนี้พี่ผมใช้อะไหล่แท้คูโบต้ารถเกี่ยวนี่พี่ก็ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะพี่
ครับ
ไม่มีเสียงแปลกๆหรืออะไรพวกนี้ให้ได้ยินแล้วครับพี่
เอาละครับขอบคุณคุณแดนมากๆนะครับที่โทรมาเล่าประสบการณ์หลอนๆให้พวกเราฟังอ่ะเดี๋ยวผมขอเข้าช็อตขายของเลยก็แล้วกันพี่น้องชาวรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับ เลือกแต่อะไหล่แท้คูโบต้าที่คุ้มครองคุณด้วยความคุ้มค่าเท่านั้น เพราะว่าอะไหล่แท้คูโบต้าทุกๆชิ้นเนี่ยผ่านการทดสอบตามมาตรฐานมาละ ก็เลยมั่นใจได้ในคุณภาพ ทนทานหายห่วง เหลือเงินไปทำบุญ เอ้ยไม่ใช่ทำบุญ เหลือเงินเก็บไปทำโน่นทำนี่ได้อีกเยอะเลยนะครับ ถ้าสนใจซื้ออะไหล่แท้คูโบต้าติดต่อได้ที่ร้านผู้แทนจำหน่ายคูโบต้าใกล้บ้าน หรือว่ากดสั่งซื้อออนไลน์ที่คูโบต้าสโตร์ได้เลยครับ